ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 581/1 หมู่ที่ 4 ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ปรัชญาของสถานศึกษา พัฒนาคุณธรรม นำความรู้สู่สังคม อัตลักษณ์ คือ ความรับผิดชอบ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนอำเภอไทรงาม ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างทั่วถึง กศน.อำเภอไทรงาม สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายพีรพงษ์รุ่งเรืองศิลป์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดมหาสารคาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.จังหวัดกำแพงเพชร กศน.อำเภอไทรงาม ประกอบด้วยผู้บริหารจำนวน 4 ท่าน ได้แก่ 1. ผู้อำนวยการจำลองเมฆขยาย 2. ผู้อำนวยการอัษฎาวุฒิเลียงผา 3. ผู้อำนวยการสลาวุธชัยชโย และ 4. ผู้อำนวยการมงคลพลายชมพูนุช ดำรงตำแหน่งตั้งแต่เดือนตุลาคม 2552 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีบุคลากรภายใต้การบริหารงานจำนวนทั้งสิ้น 15 คน ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 3 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 8 คน เจ้าหน้าที่ห้องสมุดจำนวน 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน 1 คน อำเภอไทรงามประกอบด้วย 1 เทศบาล 7 ตำบล 71 หมู่บ้าน ซึ่งมีกศน.ตำบลจำนวน 7 แห่ง รวมนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 340 คน มีการจัดกิจกรรมในหลายรูปแบบ เพื่อพัฒนาประชาชนอำเภอไทรงาม ได้รับความรู้และการประกอบอาชีพด้วยตนเองได้ ผลิตภัณฑ์ดีเด่นระดับอำเภอ ได้แก่ ผ้าฝ้ายคลุมไหล่ แปรรูปเสื่อกก กรวยตากหนองชุมแสง เปลยวน ยาหม่องสมุนไพร และฉลอมสานไม้ไผ่ ความภาคภูมิใจของสถานศึกษา พุทธศักราช 2555 รางวัลที่ 3 ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านส่งเสริมการประกอบอาชีพดีเด่น พุทธศักราช 2556 รางวัลที่ 2 ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านระบบประกันคุณภาพภายในดีเด่น พุทธศักราช 2556 รางวัลที่ 1 ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ด้านกิจกรรมสร้างเสริมลักษณะนิสัยดีเด่น พุทธศักราช 2556 สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 ได้รับรางวัลโล่พระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2557 ประเภทหน่วยงาน สังกัดกศน.อำเภอดีเด่นขนาดกลาง ได้รับโล่เกียรติยศ กิจกรรมการประกวดการเดินสวนสนาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับอาสายุวกาชาด ประจำปี 2559 ได้รับโล่เกียรติยศ กิจกรรมการแข่งขันปฐมพยาบาล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับอาสายุวกาชาด ประจำปี 2559 นางสาวนันนภัสแก้วกางกร นักศึกษากศน.อำเภอไทรงาม ได้รับรางวัลคะแนนประเมินคลิปวิดีโอ การฝึกปฏิบัติการระยะที่ 3 ประเภทรางวัลชนะเลิศ การฝึกอบรมหลักสูตร ลูกเสือมัคคุเทศก์ รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายการตรวจราชการรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 การตรวจราชการกรณีปกติ ด้านความมั่นคง การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม ความเป็นพลเมือง ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย โดยกระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด กศน.อำเภอไทรงามให้ความสำคัญในการพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้เพื่อดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและชุมชน โดยเห็นว่ากิจกรรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐาน และหลักสูตรการปฐมพยาบาล ซึ่งกศน.อำเภอไทรงามจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกภาคเรียน กศน.อำเภอไทรงามปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ทัศนคติที่ถูกต้อง ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักศึกษาร่วมกันร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ก่อนมีการจัดการเรียนการสอน และปลูกฝังความเป็นพลเมืองดี ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช.และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้กระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด ดังนี้ ทำบุญทอดกฐินสามัคคีร่วมใจสายใยธรรม ทำกิจกรรมจิตอาสา ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา กิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อฝึกการเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ และให้ความช่วยเหลือผู้มาบริจาคโลหิต กศน.อำเภอไทรงาม ได้จัดทำประกาศของสถานศึกษา โดยระบุให้นักศึกษาทุกคนที่จะจบการศึกษาทุกระดับ ต้องผ่านการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม หลักสูตร 3 วัน 2 คืน ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน 1. การเพิ่มศักยภาพของประชาชนในอำเภอไทรงาม เพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาและเรียนรู้ทักษะใหม่ ให้ทันต่อการแข่งขันดังนี้ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรแซนด์วิชทูน่า ข้าวเกรียบสมุนไพร วิชาการทำแอลกอฮอล์เจลล้างมือ การทำตะกร้าจากเชือกล่ม การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกก การทำกล้วยทอดชุบน้ำผึ้ง การทำหมูยอเห็ดนางฟ้า และการทำขนมชั้นแฟนซี การจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบอาชีพระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำเปลยวน การทำตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบึงทับแรด ตำบลบึงทับแรด อำเภอลานกระบือ และสวนเกษตรสองข้าว ตำบลหนองแม่แตง อำเภอไทรงาม การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการทักษะชีวิต ประกอบด้วย 1. โครงการให้ความรู้สู่แนวทางป้องกันไวรัสโคโรนา และป้องกัน 5 โรคอันตรายถึงชีวิตที่มาพร้อมยุงลาย 2. โครงการให้ความรู้เรื่องไข้เลือดออกและ PM 2.5 ฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ ที่มากับมลภาวะและวิธีการเลือกหน้ากากป้องกัน และทำเจลล้างมือ 3. โครงการอบรมเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี ป้องกันโรคซึมเศร้าจากผลกระทบโควิด การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการเพิ่มทักษะในการบริหารงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ให้มีความรู้ที่ยั่งยืน และเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ประกอบด้วย 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ การบริหารงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และการสร้างรายได้จากอาชีพเสริม 2. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ การบริหารงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และการแปรรูปเนื้อสัตว์ 3. โครงการอบรมให้ความรู้การพัฒนาสินค้า และแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ที่ยั่งยืน 4. โครงการพัฒนาตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์เพื่อส่งเสริมการขาย การจัดโครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าเป็นกระเป๋าและของชำร่วย การขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ภาษาต่างประเทศเพื่อการศึกษาด้านอาชีพ ได้แก่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ให้แก่ประชาชน ณ วัดป่าเลไล บ้านหนองคล้า หมู่ที่ 1 ตำบลหนองคล้า อำเภอไทรงาม 2. การเพิ่มศักยภาพของนักศึกษากศน.อำเภอไทรงาม เพื่อให้นักศึกษาได้มีทักษะและพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ดำเนินการดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจำนวน 7 แห่ง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2553 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting และครูกศน.ตำบลดำเนินการประเมินการอ่านเขียนของนักศึกษาทั้ง 3 ระดับ และบันทึกลงในระบบบันทึกผลการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ วิชาการใช้โปรแกรม Microsoft Word 3. การเพิ่มศักยภาพบุคลากรในกศน.อำเภอไทรงาม ให้ทันต่อบริบทของเศรษฐกิจและสังคมโลกสมัยใหม่ ดำเนินการดังนี้ โครงการพัฒนาครูด้านการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal จัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ออนไซต์ โครงการพัฒนาศักยภาพ การพัฒนาหลักสูตร และการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง อบรมโครงการดิจิทัล หลักสูตรการใช้โปรแกรมเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ อบรมโครงการงานสารบัญ อบรมโครงการกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ 1. การส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 กศน.อำเภอไทรงาม จัดการเรียนการสอน โดยกำหนดให้นักศึกษาจัดทำโครงงานของนักศึกษาในทุกภาคเรียน ซึ่งการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ หรือการค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งที่นักศึกษาต้องการเรียนรู้ หรือมีความสงสัยด้วยวิธีการต่างๆ และจัดประกวดผลงานการจัดทำโครงงานให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วม 2. การพัฒนาครูให้มีทักษะความรู้และความชำนาญ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาอังกฤษ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอน กศน.อำเภอไทรงาม มีการดำเนินการพัฒนาครูให้มีทักษะความรู้และความชำนาญ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการจัดการเรียนการสอน โดยให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการปฏิบัติงาน เพื่อการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม 1. การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ 2. การเข้าถึงการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.ตำบลจำนวน 7 แห่ง ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยการทำหนังสือแจ้งผู้นำชุมชน ประกาศหอกระจายข่าว การติดป้ายไวนิล ป้ายกระดาษ การใช้แผ่นพับและเพจกศน.ตำบลทุกแห่ง การติดตามข้อมูลเด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กตกหล่นอำเภอไทรงาม เพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาค และเท่าเทียมกันทางการศึกษา ให้แก่ประชาชนวัยเรียนในพื้นที่อย่างครบถ้วน ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ กศน.อำเภอไทรงาม ยังไม่มีการดำเนินการ เนื่องจากเป็นด้านที่เกี่ยวกับโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หรือโรงเรียนขนาดเล็กที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง การตรวจราชการกรณีพิเศษ ประเด็นการรายงานผลการตรวจราชการกรณีพิเศษโควิดหรือ PM 2.5 ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการที่สป.38/2564 1. การจัดการเรียนการสอนและมาตรการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดกำแพงเพชรพบผู้ติดเชื้อจำนวน 2 ราย ในพื้นที่อำเภอคลองขลุงและอำเภอขานุวรลักษบุรี ซึ่งอาจส่งผลต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและอำเภอไทรงาม เพื่อให้การดำเนินงานป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน กศน.อำเภอไทรงาม ได้มีมาตรการในการป้องกันและดำเนินการดังนี้ 1. รณรงค์และประชาสัมพันธ์การปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคไว้ที่กศน.ตำบลทุกแห่ง 2. ติดตั้งอ่างล้างมือและจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ไว้ด้านหน้าอาคารกศน.อำเภอและกศน.ตำบลทุกแห่ง 3. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในสถานศึกษา 4. จัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร 5. ทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ 6. ใช้แพลตฟอร์มไทยชนะในการเข้าออกสถานศึกษา 2. มาตรการป้องกันแก้ไขฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กศน.อำเภอไทรงามมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 และการจัดการแก้ไขปัญหาดังนี้ ประชุมคณะครูและเจ้าหน้าที่ทุกคน ชี้แจงปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก สอบถามการตัดอ้อยที่ดำเนินการในพื้นที่ และแจ้งแนวทางการลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก กศน.ตำบลทุกแห่ง จัดกระบวนการเรียนรู้ สอดแทรกในรายวิชาเรียน และการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ประชาชน ในเรื่องการเผาขยะ การเผาไร่อ้อย การเผาซางข้าว หรือไร่ข้าวโพด ไม่ควรเผา ควรไถกลบ ให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติ และควรนำไปประยุกต์ให้เป็นปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุ